รถเข้าใหม่ Mirage ปีสิบสอง หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ออโต้ สีขาว ตัวท็อป push start มาดูกันได้ เนี่ยกุญแจรีโมท push start นะ เห็นไหม push start มาดูกันได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท ล้อใหม่ยางใหม่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สีขาวด้วย หายาก สียอดนิยมนะจ๊ะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ อีกคันหนึ่ง Swift ปียี่สิบสองครับ ปีใหม่สุดๆ ปีสองพันสอง สองพันยี่สิบสอง สี่แสนสองหมื่นบาท ตัวท็อป push start เหมือนเดิม ตัวท็อป push start เบาะหนังนะครับ ตัวท็อปนี่เบาะหนังอยู่แล้ว มาดูกันได้ ล้อใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ สี่แสนสองหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สเกิร์ต สปอยเลอร์ เต็ม สวยเลย นะจ๊ะ มาดูกันได้ เต็มเดิม ไม่สองหมื่นเหมือนรถใหม่ ถูกกว่ารถใหม่สองแสน สี่แสนสองหมื่นบาท รถใหม่เท่าไหร่หกแสนกว่า